เองนะครับเรารอเขาลืมสุนารีราชสีมานะครับ
ค่ะกำนันไพฑูรย์นาคเกตคะนั่งตรงไหนซื้อพวงมาลัยติดมือออกมาด้วยประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอเมือง
อำเภอเมือง เชิญเลยนะครับอำเภอเมืองหน้าเวทีเลยขอเสียงปรบมือกับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
เรา ใจแน่ บันลืมเขา ลืม ไปแน่ เลย เขาลืมเราต่อเฝ้า คอยน้อง เมื่อ เมื่อยนาย ลง รอ คงใจแรง สัญญา นาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว ไม่ไม้ ลา เก็บไว้รอบเพลงเร็วมาก รอบเพลงเร็วด้วยนะ ใจเปล่าเปลี่ยว ต้องปืนลงฟ้า เที่ยว เป็นเจ้าเหมือนเรา แพ้เพียว คนใจร้าวหลอกให้หลงรอหลอกให้หลงรอ
เดี๋ยว ปอนงรักประหลัดอาวุโสปอนัทปอจิ๊บนะคะกำนันไพฑูรย์นาคเกตควักตังกันแล้วนะให้นักร้อง500โอ้ได้รับพวงมาลัยโอ้โห อ่ะปอมาปอจิ๊บเห็นปอจิ๊บควักแบงค์ร้อยมา เห็นปอจิ๊บควักแบงค์ร้อยมา ใช่แล้ว100นะปอนัทอ่ะ200เต็มที่เลยปอนัทให้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งนะโอเคปอนงรักด้วยเตรียมให้นักร้องเนาะเราบอกทุกอำเภอ
ใช่ ครับ
เราเชียร์ทุกอำเภอ เมื่อกี้กำนันไพฑูรย์นาคเกตควัก500ให้ไปแล้ว
ครับผม
นี่เห็นไหมปอนงรักปอใหญ่เรานะบอกสู้ๆสู้ๆแล้ว
สู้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 
เดี๋ยว
ต่อไปอำเภอทองแสนขันครับ
อำเภอทองแสนขันนี่เขาบอก